ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ เก้าสิบสาม อุปสรรค อะไรนะ เจ้าไม่เต็มใจงั้นหรือ ลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องมีความยืดหยุ่นและรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ การแสดงความอ่อนแอนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรนัก หรือว่าเจ้าอยากจะสร้างปัญหาให้ข้าเพียงเพราะเจ้ากับหลินหมิงกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันไปแล้ว จูเหยียนสูดลมหายใจลึกหลายครั้ง จากนั้นจึงค่อยๆคลายหมัดที่กำแน่นออก แววตาของเขาเย็นเยียบขณะกล่าวช้าๆว่า องค์ชายอัจฉริยะที่ตายไปแล้วย่อมไม่ใช่อัจฉริยะอีกต่อไป หึ เจ้าอยากให้ข้าส่งคนไปลอบสังหารหลินหมิงงั้นหรือ จูเหยียนเจ้าไม่รู้ หรือว่าสำนักยุทธเจ็ดประจักษ์คือตัวตนที่ไร้ผู้ต้านทานเพียงใดในอาณาจักรกระโชกฟ้า หลินหมิงคืออัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบร้อยปีของสำนักยุทธ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าจะหวังให้ข้าไปลอบฆ่าเขา ต่อให้เขาออกจากสำนักยุทธ ต่อให้เขายังไม่เติบโต แต่อย่าลืมพี่ใหญ่ของข้า องค์รัชทายาทหยางหลินเชียว ถึงหยางหลินจะโง่ แต่เขาก็ไม่ได้โง่ถึงขั้นปัญญาอ่อน เขาจะไม่ส่งคนมาคุ้มครองหลินหมิงได้อย่างไร ฝั่งนั้นก็มียอดฝีมือ แถมยังมีมู่ยี่ด้วย หากข้าคำนวณพลาดเพียงนิดเดียว หรือแผนการลอบฆ่าหลินหมิงของข้าหลุดไปถึงหูหยางหลินเพียงเล็กน้อย ข้าก็จบสิ้นแล้ว อย่าว่าแต่เรื่องชิงบัลลังก์เลย แม้แต่ชีวิตข้าก็คงรักษาไว้ไม่ได้ อำนาจของสำนักยุทธเจ็ดประจักษ์นั้นละเมิดมิได้ ต่อให้เป็นเสด็จพ่อของข้าที่เป็นโอรสวรรค์ พระองค์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ แค่ลำพังมู่ยี่คนเดียวก็ทำให้ข้าปวดหัวจะแย่แล้ว ข้าต้องเสียทรัพยากรไปมากมายเพื่อชุบเลี้ยงคนสิบแปดคนในราชสำนักที่ยอมตายถวายหัวเพียงเพื่อให้พอจะรับมือกับมู่ยี่ได้บ้าง หากหลินหมิงเติบโตขึ้นและก้าวเข้ามาในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้อีกคอนโอกาสของข้าจะลดลงอย่างมหาศาล มุมปากของจูเหยียนสั่นระริก หมัดทั้งสองข้างรู้สึกหนักอึ้ง เขากล่าวช้าๆอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า องค์ชาย โปรดให้เวลาข้าอีกสักนิด ข้าจะให้คำตอบที่เหมาะสมแก่ท่านเอง ก็ได้ ข้าจะเชื่อเจ้าอีกสักครั้ง แต่ถ้าเจ้าทำให้ข้าผิดหวังอีกรอบล่ะ จูเหยียนสูดลมหายใจลึกและเค้นคำพูดออกมาว่า หากข้าพ่ายแพ้ หากหลินหมิงยังคงเติบโตด้วยความเร็วที่น่ากลัวประดุจปีศาจร้ายเช่นนี้ ข้าจะหย่ากับหลานอวิลและไปขอโทษหลินหมิงด้วยตนเอง หือข้าหวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นมันจะไม่สายเกินไปนะ ถอยไปได้ ในห้องรับรองที่หอชิงหยวน บรรยากาศช่างรุ่งโรจน์และอาหารที่จัดเตรียมไว้ก็เลิศรส ทว่าจูเหยียนกลับไม่มีอารมณ์จะแตะต้องอาหารเหล่านั้นเลย เขาจมดิ่งอยู่กับความคิดของตนเอง เมื่อเห็นจูเหยียนไม่กิน หลานอวิวก็ไม่กล้าขยับตะเกียบ นางเดาได้ถูกต้องว่าความกังวลของจูเหยียนในวันนี้เกี่ยวข้องกับการท้าประลองของหลินหมิง นางตกอยู่ ท่ามกลางสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก รู้สึกอับอายและไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยคำใดออกมา วันนี้องค์ชายสิบเรียกข้าไปหารือเรื่องบางอย่าง จูเหยียนกล่าวขึ้นช้าๆหลังจากเงียบไปนาน เอ๋ หารือท่านคุยเรื่องอะไรกันหรือคะ หลานอวิวรู้สึกถึงความไม่สบายใจลึกๆนางไม่เคยรู้เลยว่าจูเหยียนกำลังคิดอะไรอยู่นางสัมผัสได้เพียงอารมณ์ที่มืดมนและน่ากลัวของเขาราวกับความสงบนิ่งที่กำลังปั่นป่วนเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะระเบิดออกมาเป็นความโกรธเกรี้ยวที่รุนแรงและคลุ้มคลั่งแววตาของเขาประดุจสัตว์ร้ายที่หมอบซุ่มโจมตี แม้ภายนอกจะดูนิ่งสงบแต่ความจริงกลับอัดแน่นไปด้วยจิตสังหารที่ไร้ที่สิ้นสุด ยามที่นางอยู่กับจูเหยียนหลานอวิวจะสัมผัสได้ถึงความกดดันที่มองไม่เห็นซึ่งกดทับลงมาจนนางแทบหายใจไม่ออกมันไม่เหมือนกับในอดีตยามที่นางกับหลินหมิงยังอยู่ด้วยกัน เมื่ออยู่กับหลินหมิงนางสามารถทำตัวเอาแต่ใจหรือใช้อารมณ์อย่างไรก็ได้แต่เด็กหนุ่มคนนั้นจะส่งยิ้มให้เสมอราวกับแสงตะวันและตอบสนองความต้องการที่ไร้เหตุผลของนางทุกอย่าง น่าเสียดายที่วันเหล่านั้นผ่านพ้นไปนานแล้วและจะไม่มีวันหวนกลับคืนหลานอวินเยว่ถอนหายในใจนางไม่กล้าแสดง ความรู้สึกใดๆออกมาเพราะนางมักจะรู้สึกเสมอว่า ดวงตาของจูเหยียนนั้นประดุจตาเหี่ยวที่สามารถมองทะลุเข้าไปถึง ความรู้สึกส่วนลึกในใจนางได้ เขาบอกข้าว่า จูเหยียนกล่าวแล้วจ้องมองนางด้วยดวงตาทั้งสองข้างก่อนจะพูดต่อช้าๆเขาบอกให้ข้าหย่ากับเจ้า ในวินาทีนั้นหลานอวิวพลันหมด ความรู้สึก ราวกับว่าเวลาได้หยุดหมุนไปชั่วขณะและใบหน้าของจูเหยียนก็ดูเหมือนจะห่างไกลออกไปในพริบตาประสาทสัมผัสทุกอย่างทั้งการได้ยินการสัมผัสทั้งหมดกลายเป็นภาพเบลอ แม้ว่านางจะรักษาความบริสุทธิ์ของร่างกายไว้เสมอแต่นางก็ได้มั่นหมายกับจูเหยียนแล้วในอาณาจักรกระโชกฟ้าหากหญิงสาวถูกแก่ขาดหลังจากมั่นหมายนั่นถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่งและการจะแต่งงานใหม่ย่อมได้รับผลกระทบ หากจูเหยียนหย่ากับนางจริงๆแล้วนางจะเหลือทางเดินใดให้ก้าวต่อไป นางมองจูเหยียนด้วยสีหน้าที่บิดเบี้ยวและเม้มริมฝีปากแน่นพยายามไม่ให้ร้องไห้ออกมา ทว่าน้ำตาก็ยังคงไหลรินออกมาจากดวงตานางรู้ว่าองค์ชายสิบมีความสำคัญต่อจูเหยียนและตระกูลจูเพียงใดคำพูดของเขาจึงมีน้ำหนักมหาศาล สำหรับจูเหยียน ท่านท่านตกลงไปแล้วหรือคะ หลานอวิวเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแทบจะสะอื้น ยัง จูเหยียนตอบตามความจริง ทำไมทำไมล่ะคะ หลานอวิวกำตะเกียบในมือแน่นโดยไม่รู้ตัวจนข้อนิ้วกลายเป็นสีขาว เพราะหลินหมิงองค์ชายสิบต้องการดึงตัวหลินหมิงมาเป็นพวกแต่เจ้าเจ้าได้กลายเป็นอุปสรรค สำหรับเขาในการดึงตัวหลินหมิง อุปอุปสรรค ในที่สุดหลานอวิวก็ไม่อาจทนต่อ ความเจ็บปวดได้อีกต่อไปน้ำตาที่นางพยายามกลั้นไว้พรั่งพรูลงมาประดุจสายฝนนางเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งเหตุใดวันหนึ่งนางถึงต้องเข้าไปพัวพันกับการชิงบัลลังก์และกลายเป็นอุปสรรคขององค์ชายไปได้ ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้น จูเหยียนกล่าวว่าข้ามีเวลาหนึ่งเดือนอาจจะสองเดือนแต่ข้าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือไม่เจ้าไม่ต้องสิ้นหวังไปเรื่องนี้ยังไม่ใช่ข้อสรุปที่แน่นอน หลังจากพูดคำเหล่านี้จูเหยียนก็ลุกขึ้นผลักประตูแล้วเดินจากไปทันที หลานอวิวถูกทิ้งไว้เบื้องหลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ของนางดูราวกับวิญญาณได้หลุดออกจากร่างไปแล้วนางรู้สถานการณ์ของตนเองดีแม้จูเหยียนจะบอกว่ายังมีโอกาส แต่นางก็ไม่ได้ไร้เดียงสาพอที่จะเชื่อคำนั้นหากวันใดนางกลายเป็นอุปสรรคในเส้นทางของเขาแม้เพียงเล็กน้อยเขาก็จะไม่ลังเลที่จะกำจัดนางทิ้ง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลานอวิวก็รู้สึกถึงความโศกเศร้าที่ไม่อาจอธิบายได้ นางลุกขึ้นอย่างเหม่อลอยเปิดประตูแล้วเดินออกไป ห้องโถงหลักของหอชิงหยวนยังคงกึกก้องด้วยเสียงเซ็งแซ่และการพูดคุยอย่างสนุกสนาน เหล่าบุตรชายตระกูลขุนนางต่างเพลิดเพลินกับความปรารถนาและกำลังรื่นเริงชูจอกเหล้าขึ้นดื่มฉลองจอกทองสำริดอันประณีตถูกสลักลวดลายราวกับมีชีวิตดูประดุจป่าของสัตว์ร้ายที่กำลังอ้ากว้างเพื่อจะกลืนกินนางเข้าไป ห้องโถงที่หรูหราพรมกำมะหยี่เสียงดนตรีอันไพเราะจากเครื่องสายและเครื่องเป่าจานหยกประณีตและชามทองคำที่เต็มไปด้วยอาหารเลิศรสสิ่งเหล่านี้คือนางเคยถวิลหาในความฝันและวิ่งเข้าใส่แต่นามนี้พวกมันกลับทำให้นางรู้สึกอ้างว้างเดียวดาย นางเดินลงบันไดและออกจากหอชิงหยวนไป คืนฤดูใบไม้ร่วงมีลมพัดเย็นสบายลมที่พัดมานั้นแฝงไปด้วยหยาดน้ำค้างมันช่างดูเศร้าหมองและน่าอาวรณ์ ความจริงแล้วจูเหยียนไม่ได้ผิดหลานอวิวเข้าใจเหตุผลที่เขาพูดคำเหล่านั้นออกมาในคืนนี้และไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองเขาเลย นางเป็นคนเลือกจูเหยียนเองนางเลือกเขาเพราะจูเหยียนนำพาความมั่งคั่งมหาศาลมาให้และช่วยให้ความเยาว์วัยของนางยาวนานขึ้น หากวันหนึ่งจูเหยียนต้องสูญเสียสถานะเพราะผู้หญิงแม้แต่ภรรยาของเขาก็อาจทิ้งเขาไป ความจริงข้อนี้มีหรือจูเหยียนจะไม่เข้าใจ หากใครเลือกความรุ่งโรจน์พวกเขาต้องสามารถทนต่อความขมขื่นและ ความเจ็บปวดเบื้องหลังความรุ่งโรจน์นั้นได้แต่นางกลับเข้าใจหลักการนี้สายเกินไป นางเพิ่งตระหนักได้ว่าสิ่งที่สูญหายไปเหล่านั้นช่างล้ำค่าเพียงใดนางเสียใจไม่ใช่เพราะหลินหมิงได้กลายเป็นมังกรเกล็ดทองไปแล้วแต่ความเสียใจของนางคือการไม่รู้ว่าความสุขที่นางเคยได้รับในอดีตนั้นคือพรที่แท้จริง ผลลัพธ์ที่หลินหมิงสร้างขึ้นได้ทำให้หลายคนตกตะลึงคุมอำนาจใหญ่ๆเริ่มวางแผนการเพื่อหลินหมิงแล้วแต่แม้หลินหมิงจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเพียงใดเขากลับไม่มีความลำพองใจเลยแม้แต่น้อย เขาเลือกเวลาหนึ่งเดือนก่อนจะท้าประลองจูเหยียนความจริงคือเขายังไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยว่าจะชนะ จูเหยียนคือศัตรูที่คู่ควรคนแรกในชีวิตของหลินหมิง ครั้งหนึ่งหลินหมิงเคยตั้งเป้าหมายว่าจะก้าวข้ามจูเหยียนให้ได้ภายในชั่วชีวิตหนึ่งแต่ตอนนี้ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงหกเดือนหลินหมิงกำลังจะได้เผชิญหน้ากับจูเหยียนบนลานประลองเดียวกัน หลินหมิง สัมผัสได้ว่าจูเหยียนนั้นแข็งแกร่งและไม่ธรรมดา จูเหยียนและหวังเยี่ยนเฟิงนั้นเหมือนกันทั้งคู่มีความทะนงและมีเจตจำนงที่ไม่ยอมสยบ เพียงแต่จูเหยียนไม่ได้แสดงท่าทีแข็งกร้าวเหมือนหวังเยี่ยนเฟิงและมีความสุขุมลุ่มลึกกว่าหากหวังเยี่ยนเฟิงเป็นประดุจกระบี่ล้ำค่าที่ออกจากฝักและเปี่ยมด้วยไอเย็น จูเหยียนก็คือดาบเรียวยาวที่ซ่อนอยู่ในฝักมันยากจะบอกได้ว่าเขาจะชักดาบออกมาเมื่อใดและการโจมตีครั้งแรกนั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะป้องกัน จูเหยียนไม่ใช่คนที่จะถูกขยี้ได้ง่ายๆเขาเป็นบุตรของพระสนมในตระกูลจูเขาพึ่งพาพละกำลังและความขยันหมั่นเพียรของตนเองในการปีนป่ายขึ้นมาทีละขั้นจนถึงตำแหน่งปัจจุบันเขามีโอกาสแม้กระทั่งจะได้สืบทอดตำแหน่งผู้นำตระกูลจูคนประเภทนี้ เปรียบเสมือนยอดหญ้าที่แข็งแกร่งและทรหดอดทน แม้ว่าหลินหมิงจะมี โอ๊ตไขสารหลังมังกรทองชาติ ที่เสริมพลังด้วยอักขระจารึกโอ๊ตเขาก็ยังไม่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะชนะ ในเดือนนี้จูเหยียนต้องทุ่มเทความพยายามเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแน่นอน แต่แม้จะรู้เช่นนั้นหลินหมิงก็ยังคงส่งคำท้า เขาไม่เพียงต้องท้าประลองจูเหยียนเท่านั้นแต่เขาต้องท้าทายตนเองและบีบตัวเองให้เข้าสู่ทางตันเพื่อกระตุ้นศักยภาพออกมา ในเดือนนี้ทรัพยากรที่หลินหมิงจะได้รับนั้นเพิ่มมากขึ้นเขาจะสามารถฝึกฝนในค่ายกลสังหารหลักทั้งเจ็ดได้เต็มๆห้าวันได้รับโอ๊ตรวมจิตวิญญาณห้าเม็ดและศิลาธาตุแท้อีกห้าก้อน โอ๊ตรวมจิตวิญญาณนั้นยังไม่เท่าไหร่แต่ศิลาธาตุแท้และ โดยเฉพาะเวลาฝึกฝนเต็มๆห้าวันนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญ สำหรับหลินหมิง ห้าวันเต็มเท่ากับหกสิบชั่วโมงที่เขาจะได้ฝึกซ้อมนั่นหมายถึงค่าเฉลี่ยสองชั่วโมงต่อวันในหนึ่งเดือน แม้จะไม่ใช่การฝึกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ผลลัพธ์ของเวลาสองชั่วโมงในค่ายกลนั้นคุ้มค่ามหาศาล เช้าตรู่วันนี้หลินหมิงสะพายทวนรุ้งทะลวงและมุ่งหน้าไปยังน้ำตกสนามแข็ง ทว่าขณะที่เขากำลังจะเข้าสู่สนามแข็งเสียงที่ห่างไกลก็เรียกเขาไว้น้องชายรอประเดี๋ยวก่อน หืม หลินหมิงหยุดฝีเท้าคนที่เรียกคือหลินอู่ น้องชายยินดีด้วย ครั้งนี้เจ้ากู้หน้าให้ตระกูลหลินของเราจริงๆหลินอู่ด้วยความร่าเริงขณะวิ่งเข้ามาหา ตระกูลหลินเป็นหนึ่งในตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกรีนมันเบอรี่แต่ในปัจจุบันยังไม่มีทางเทียบชั้นกับตระกูลจูได้นั่นเป็นเพราะตระกูลจูมีพระสนมและยิ่งไปกว่านั้นลูกชายของพระสนมยังได้รับบรรดาศักดิ์เป็นองค์ชาย เรื่องนี้ก็นับว่าช่วยไม่ได้คงต้องโทษโชคชะตา ทว่าผู้อาวุโสตระกูลหลินส่วนใหญ่ต่างโกรธแค้นจนตัวสั่นตระกูลหลินมักถูกกดดันโดยตระกูลจูและจูเหยียนเสมอพวกเขา เปรียบเสมือนภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าตระกูลหลินคนเก่งที่สุดในรุ่นเยาว์ของตระกูลหลินคือหลินอู่เขาใช้เวลาสองปีในสำนักยุทธเจ็ดประจักษ์และเพิ่งจะก้าวเข้าสู่หอพสุธาได้แบบหวุดหวิด อีกทั้งเขายังอยู่ในอันดับช่วงกลางล่างเท่านั้นส่วนอีกสองคนในรุ่นเยาว์ยังเข้าหอบสุธาไม่ได้ด้วยซ้ำพวกเขาตามจูเหยียนไม่ติดแม้แต่ครึ่งเดียวแล้วผู้อาวุโสตระกูลหลินจะไม่หงุดหงิดได้อย่างไร แต่เมื่อวานนี้ยันส่งเสียงระยะไกล สิบสอง ฉบับถูกใช้งานและข่าวดีอันยิ่งใหญ่ถูกส่งข้ามระยะทางไกลไปยังเมืองกรีนมันเบอรี่ในคืนนั้นทันที ยันส่งเสียงทั่วไปสามารถไปได้ไกลเพียงไม่กี่สิบไมล์แต่ยันส่งเสียงระยะไกลสามารถแพร่กระจายไปได้หลายร้อยไมล์ราคาย่อมสูงกว่าปกติมากฉบับหนึ่งราคาหลายสิบตำลึงทอง การจะส่งข่าวจากเมืองหลวงโชคฟ้าไปยังเมืองกรีนมันเบอรี่ต้องใช้ยัน สิบสอง ฉบับส่งต่อกันเป็นทอดๆค่าใช้จ่ายในการส่งข่าวครั้งนี้สูงถึงหลายร้อยตำลึงทองหากไม่ใช่เรื่องสำคัญตระกูลที่มั่งคั่งและเป็นที่นับถืออย่างตระกูลหลินคงไม่ยอมสิ้นเปลืองเช่นนี้ ยัน สิบสอง ฉบับถูกส่งต่อเนื่องกันด้วยแสงสีทองบริสุทธิ์เร่งด่วนภายในมีเพียงไม่กี่ประโยคสั้นๆหลินหมิงอยู่ที่สำนักยุทธเจ็ดประจักษ์มาได้ สามสิบสี่ วัน ในการทดสอบค่ายกลสังหารหมื่นตนครั้งที่สองเขาไปถึงอันดับที่ หกสิบสอง และได้รับสิทธิท้าประลองตำหนักสวรรค์เขาได้ท้าประลองจูเหยียนด้วยปลายหอกและประกาศวันตัดสินในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ว่ากันว่าเมื่อผู้นำตระกูลหลินได้รับยันส่งเสียงฉบับนี้เขาถึงกับกระโดดขึ้นจากเก้าอี้ทันทีและหลุดคำสบถออกมาว่าแม่งยอดเยี่ยมที่สุดเลย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ